อยู่ในศาลามีอะไรอยู่ในศาลามีใครนอนอยู่ เฮ้ยอยู่ในศาลาอยู่ในศาลาอยู่ในศาลามีใครนอนอยู่ เฮ้ย
น่าจะมีอาตมานอนอยู่ผมว่า
เหี้ย เฮ้ย
<laughs> วันนี้ผมมีตัวที่จะมาตบพี่ไปวันนั้นพี่ตบผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยโหดมาก
โอ้ โอ
มัน้คือ tier แบบ double S บวก
โอ้
โอ้โหถ้ากูเพนะแล้วอีกอย่างมันมีพวกทันจิโร่มีอะไรด้วยถ้ากดเน็กตรงเนี้ย
เลย ของแท้
เนี่ยมันมีพวกทันจิโร่มีอะไรด้วยพี่วันนั้นผมไม่รู้ไง
โอ้ ไม่รู้อะไรเขาบอกอยู่
ไม่รู้
โอ้ยตายแล้วชนะอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย ชนะอีกแล้วเลยโลเฮ้ยพี่เอสมาอีกแล้วเปลี่ยนตัวป่ะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
มาถึง ได้
พี่จะไหวอะไรกับผมอะพี่ดูดิ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวให้น้อง
ขนาด ทรงผมยังตั้งอ่ะพี่คิดยังไงอ่ะคือใส่เจลมาเยอะ
อะไรอ่ะกูไปตายด้วยมุกแบบเนี้ย
<laughs> พร้อมไหมล่ะพร้อมไหมล่ะพร้อมไหมล่ะ
กูลงน้ำกระโดดน้ำตาย อะไรอ่ะ SS อะไรอ่ะไร้สาระ
พี่เล่นตัวนี้หรอพี่อ๋อเอสเลสละเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเซล เฮ้ยเดี๋ยว พี่
อะไร
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะวะ
เอาตัวนี้ป่ะ
เฮ้ยกูมีแค่นี้พี่กูมีหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
<laughs>
อะไร
พลัง1 ล้านอ่ะเขียนมันต้องอกอ่ะ
ผมไม่เล่นกับพี่ละทุกคนจบคลิปเลยดีกว่าว่ะไม่เล่นละ
100 ล้านอ่ะ
โอ้มีเยอะจังอ่ะไหน
ฟิเซอร์ก็ได้
ฟิเซอร์มา ฟิเซอร์นะ
ใช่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 
โอเคเราจะมาลองดูนะครับว่าเราจะไหวกับเขาหรือเปล่านะครับทุกคน
มาแล้วลองมาต่อยหรือไง
มา ว้าผมบอกเลยตีปุ๊บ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 ปั๊บโอ้
อ้าวเฮ้ย
เป็นไง
อะไรวะเนี่ย
เป็นไง
แม่งเดินไม่ได้อีกแล้วบัก
คือแบบครั้งเดียวตายนะครับเมื่อกี้โคตรสุดอ่ะ
หลังจากนี้คุณก็ไม่ได้โม้ละ
จริง เฮ้ยจริงเหรอ
คือมันเมื่อกี้จะมาโม้เอาแค่
อ๋อ
reset ตัวละครเนี่ยนะโอ้โหดูเลยครับ
คุณก็มากับผมดี
คุณจะมาโม้เอาแค่นี้หรอคุณจะมาโม้เหรอ
เฮ้ยโอ้ โอ้มาคุณก็มา
ผมขอเปลี่ยนภาษาได้ไหม
เโอเคเป็นภาษาก่อน
ผมขอเปลี่ยนภาษาก่อนได้ไหมโอเคได้
โอเค
เฮ้
ฟีเซอร์เหรอฟีเซอร์เหรอเฮ้ยโอ้
อ มาเลย
โหมาโอ้ my god เราไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่กลัวถึงเราจะตัวตอกต่อยเราก็ไม่กลัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิก็ได้เป็นแค่ตัวโกงเหรอวะ
ไป
ก็ได้เป็นแค่ตัวโกงเหรอวะ
ไหนบอกจะเอาตัวโกง SS อะไรมาเนี่ย พี่ไม่เห็นมันจะมีเลยอ่ะน้อง
นี่ไงตัวโกงปุ๊บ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 เฮ้ยมันไงล่ะเฮ้ยนี่ไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผมบอกแล้วทำไมกูจะตายวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
วิ่งก็มาวิ่งก็มาดิวิ่งก็มาดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นน้องๆน้องๆใจเย็นไว้น้องๆน้องๆเฮ้ยตัว
เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะน้องไม่นะน้อง
double S เลยนะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
เรียบร้อยตายฮ่า
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยพี่ไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ reset หนีเฮ้ยคืออะไร
<laughs> ใครจะไปสู้มึงเล่า
พี่ โอ้โหพี่ก็โกงคืน รีบ reset หนีเลยเหรอมาฟิเซอร์เหรอฟิเซอร์เหรอฟิเซอร์เหรออุ้ยอะไรอ่ะเว้ย
อะไรน้องอะไรน้อง
เฮ้ย triple S เลยนะเว้ยเฮ้ย ไม่ไหวก็ไม่กูไม่ไหววะเฮ้ย กดไปกดไป เออสวยสวยต่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีตีเฮ้ยกูจะตายบ่อยๆไม่ได้เฮ้ย พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
กูของแท้กูบอกเลยวันเนี้ย
เฮ้ยของเท่ของเท่เหรอเฮ้ย
<laughs>
ไอ้กูยังมาสู้กับเขาทำไมกูตายโลจังวะเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่ ความเริ่มบังเกิด
เติมดิน้องเติมดิ
โอ้โห
จ่ายบักอ่ะจ่ายบักอ่ะ
เฮ้ยมันจะเฮ้ย เฮ้ยจะตายนะจะตายนะจะตายนะตายฮ่าฮ่า
โอ้โหแรง
ไม่ตายสักทีวะต่อยตาย เออโอ้ เออโอ้
<laughs>
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
แรงเหมือนกันนะเนี่ย
แรงบ้านพี่อะ
<laughs>
ใครมาจับเฮียว่าบอกว่าไอ้ตัวนี้มันโหดโอ้โห
มึงไปเชื่อเด็กน้อยมันเล่น
หรือว่ากูเฮ้ยพี่ผมน่าจะเล่นไม่เป็นไงพี่เออ
ไม่เป็น
ผมเล่นไม่เป็นไงพี่
มึงไปเชื่อมันทำไม มันสู้กับมันต่อยกับเพื่อนแบบมึงเนี่ย
ตีต่อยต่อยต่อยพอเราต่อยอย่างนี้นะครับแล้วเรากดนี้ปุ๊บแล้วเรากด
เอ้ย
skill แรกเห็นไหมแล้วเราก็กด skill สองเห็นไหมแล้วเรากด skill สี่ปึ๊บเห็นไหมโอ้โหเลือดไม่ลดเลยกูกดทำไมเนี่ย
เฮ้ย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  เล็งไม่โดนหรือเปล่า นี่เข้าไปโอ้ย
มาดิพี่ผมไม่ได้กลัวหรอกอุ้ยคือหลอดแล้ว อันนี้คือเขาแผ่วกับเราแล้วนะทุกคนคือเขาแผ่วเราละเฮ้ยพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นไหมพี่ใจเย็นๆก่อนได้ล่ะพี่ใจเย็น
<laughs> เอากูกำลังตีต่อไปเลย <laughs>
เฮ้ยพี่ผมมาจริงแล้วผมมาจริงแล้วมาจริงแล้ว
ได้
มาพี่ เฮ้ยเฮ้ย มาดิ พี่ก็มาพี่ก็มา แปลงร่างหยอ
เฮ้ยตีไม่เข้าวะ
เป็นไงล่ะแปลงร่างแป๊บนะ มัวแต่แอคกูมัวแต่แอคเอาแล้วกูไปแล้วกูต่อโอ้โห
ตี โอ้ ย
เฮ้ยผมตัวโกครับผมตัวโกโอ้โหพี่ดูดิโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โกงเราแปลงร่างโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยโกงจังตอนแรงล่างนี่สัตว์
มาดิพี่มาพี่ก็โอ้ยแม่งแปลงร่างโหดจัดแปลงร่างโหดจริงแปลงร่างแบบโหดจัดอ่ะ มาพี่กด skill นี้ปัก
โอ้
ปักโอ้ย ตายหรือยังวะน่ะโอ้ยพี่ก็อ่อนนะเฮ้ยพี่รีบเกิดดิแปลงร่างจะหมดแล้ว
มันขี้โกงตอนเป็นล่างเฮีย ได้แล้วน้องได้แล้วน้องเดี๋ยวพี่รีบเกิดให้เลยนะ
รีบเกิดแล้วพี่จะหมดแล้วเหลือ2 ขีดแล้วพี่
ตัวอะไรดีนะ
พี่
ตัวเดิมนี่แหละ
โอ้พี่เจอกันพี่บ๊ายบาย
<laughs> เสียแต้มนะน้อง reset อ่ะ
ไม่เสียไม่เสียพี่ไม่เสียแล้วเสียแต้มไม่เป็นไรไม่เสียคิวก็พอเฮ้ยเขานำผมไป1
ใช่หรือเปล่า
คิวเองเหรอเราแปลงร่างก่อนเราแปลงร่างก่อนได้ปะ
มันไม่มีชาร์จพลังเหรอวะ
มาเราจะต่อยเราต้องต่อยนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยพลาด2 skill เลยกู
เราต่อยเราต้องต่อยต่อยโอ้ยต่อยได้ได้ได้ไปไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตกเวทีว่ะ
ไม่ตกไม่ตกใครตกไม่มีใครตกทั้งสิ้น
ใช่เปล่า
มา มิดสายติดตาม ปิ้วโอ้โหแม่งท่าสี่แม่งคือแบบหวังผลอะไรไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเลือดเหลือ3 หลอดใจเย็นนะแป๊บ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 
<laughs> ทำอะไร
แป๊บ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 นึงมาดิแป๊บนึงนี่
จะไปไหน มึงจะแป๊บอะไรเนี่ย
แป๊บนึงนี่โอ้โหแป๊บนึงไงไม่บอกอ้าวโห
ตุ้ม
กูโดนสวนก็ตาย
โอ้
กูตายกูตายอย่า
เรียบร้อย reset แบบเนี้ย
ตัวแม่งโคตรไร้สาระเลยวะ มานี่ปั๊บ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 ครึ่งหลอดนะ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 ตายนะตายได้นะตายได้นะผมบอกตายได้นะตายได้นะตายตาย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรขึ้นกลางจอปะ
เฮ้ยผมบอกแล้วตายได้นะไม่รู้
มันหลอกขาวๆอ่ะไม่รู้ของมึงหรือเปล่าไง
จริง ตีตีโอ้ย ตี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  เปี้ยวตุ๊บอู้ว้าว
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมาดิพี่ก็มาพี่ก็มาผมก็ไม่ได้กลัวพี่หรอกแล้วจริงๆแล้วจับ เฮ้ยมึงฉีดไปไหนนะ
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
รอบทำลายฉี่ตูด
ไอ้นี่ไง skill เรือมันเฮ้ยเฮ้ยตุ้มตายโอ้ไม่ตายแล้วพี่ตายเอ้ยจ้ามึงไม่ตายมาพี่อ่ะ
ตูมโอ้ย เอาเว้ย
เหลือไว้ทำไม เดี๋ยวพี่เจอเดี๋ยวพี่เจอ
ไอ้เหี้ยกูเหลือขีดเดียว
เดี๋ยวพี่เจอเดี๋ยวพี่เจอนั่นแหละเดี๋ยวพี่เจอเฮ้ยจะตายก่อนนะอย่าตายก่อนนะอย่าโดนบัตรแผลตายนะเอ้กูเปลี่ยนตัวแล้วไม่ใช่เหรอวะ แปลกๆเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร โอ้โหแล้วเกแปลงร่าง แล้วพี่แปลงร่าง โอ้โห
เลือดเพิ่มน้อง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยโดนเต็มเลย
พี่ก็จะเก่งเกมนี้เกินไปนะบางทีอะพี่มันเป็นเกมแรกไหมแหละที่พี่ชนะผมได้เนี่ย
ฮะ
มาดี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 เออ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะโอ้โห6 คิวกู2 คิวพี่ โอ้ my god
อะไรเนี่ยมาต่ออีกนะน้อง
โอ้โห มาดิพี่มาดิพี่มาดิพี่มาดิ ปักโอ้โห
โอ้ ยเอาว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้น้อง
อุ้ยเซลโหดมากทุกคน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมได้เซลแล้วผมบอกเลยนะครับว่า
มึงควรเอาไอ้หัวเถือกนั้นกลับไปตั้งนานแล้ว
เซลมา แม่งโกงไม่ได้จะโกงอะไรเลยแม่งหรือว่าเราเล่นไม่เป็นเฮ้ยมันก็ไม่ใช่
เฮ้ยมันต้องฝึกเปล่ามันต้องฝึกเปล่าไม่ใช่แบบ
อ๋อ
อยู่ดีตัวโกงมาแล้วแบบเล่นเลยไง
เฮ้ยถ้ามันโกงมันก็โกงทุกตัวป่ะพี่เออถ้ามันโกงอะใช่ปะ
มันฝึกไง
มาพี่มาเอ้ยมา ปิ้วตูมโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเฮียแม่งยิงกลางอากาศได้ด้วยโคตรโกงเลย
ปิ้วตายตายพี่ผมบอกเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮีย
ตัวเนี้ยพี่ผมบอกเลยพี่ตัวโกงไปเลยไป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 
มันยิงกลางอากาศได้ไอ้สัส
ฮ่าฮ่าฮ่า
หลบไม่ได้เลยตอนอยู่กลางอากาศอ่ะ
ฮ่า ฮ่า ปิ้ว
โอ้ยเฮียท่านี้พลาด
เฮ้ยกูยิงไปไหนของกู เอ้ยปิ้วเอ้ยโอ้โห เกือบตายพี่เกือบตายแล้วนะ พี่เกือบตายแล้วนะ ปั๊บ กูกดอะไรอะ ตาย <laughs> เอาไม่ตายเฮ้ยตายดิเฮ้ย เออ
ตุ้มโอ้โห
เป็นไงเฮ้ย
เฮียโคตรช้าเลย skill
เฮ้ยเอาแล้วว่ะแล้วแล้ว4 คิวแล้วอีก2 คิวแล้วตามก็ทันอีก2 คิว
ใช่เหรอ
อีก2 คิว
ใช่เหรอ
ชา ชาคาฟู เฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆมันเราแปลกๆว่ะ
ใช่เลย
โอ้เราแปลกๆผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆว่ะ เฮ้
ไม่มี
ยอะไรอ่ะมีดาบด้วยโอ้โห
คิสเมะ จากเรื่องนารูโตะ
มาดิก็ไม่ได้กลัว ก็ไม่ได้กลัวก็ไม่ได้กลัวหรอกนะไม่ได้กลัวหรอกไม่ได้กลัวหรอกเจอเซลล์มามันจะไหวอะไรกับเซลล์วะถามจริง นารูโตะน่ะเฮ้ยอะไรกระถาน้ำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่า ไป โอ้ยวิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจังเลยวิ่งเร็วจังเลย ยิงมาเฮ้ยมาจะให้เอามาจะให้ตายเฮ้ยเอามาจะให้ไอ้ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิ
เฮ้ยกูรู้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วโอเค
ชนะเว้ย reset แป๊บเฮ้ย5 คิวได้อีกคิวเดียวอีกคิวเดียวแล้วตามก็ทันเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเฮ้ยตายเออ ปานวารี ป๊าบเออ ตีเซล combo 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 เออ
เฮ้ยมันช้าว่ะท่ามันช้ามากเลย
เออ เออจะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละมาโอ้โห
เอ้ยวะ
เฮ้ยผมแปลงร่างแล้วนะพี่ผมแปลงร่างแล้วไม่เป็นไร เอ้
โอ้
ย
ยเฮีย แม่งคาถาแต่ละทีมือพันกันอยู่เลยตัด
เฮ้ยคิวเท่าแล้วอ่ะพี่ดูนี่นะ แปลงร่า
คาถา คุกน้ำ
ง ว้าวกินหมายเลข17ไปแล้วเจอกูพี่ปั๊บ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  ยิง ยิงยิง เออโอ้โหพี่ดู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 ความโกงพี่ดูเดือแม่งไปรถเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตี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 
เฮ้ย มาพี่ตีใคร
มึงออกมาได้ไงวะเนี่ย
พี่ตีใครพี่ตีใครพี่ตีใครพี่มานี่มาเอ้ยโอ้โหจะตายจะตายดิพี่จะตายดินี่เป็นไงเราโอ้โหโอ้โห
โอ้ โอ้ มันไวจังวะเฮีย
พี่เสียโหดมากพี่
ลุยมันโหดจังอ่ะ
เฮ้ยมันโหดเกินไป เฮ้ยอะไรอ่ะใครหยุด
มาแล้วถ้าไป
โอ้ยกูจะมา เฮ้ยอะไรน่ะ อย่า เฮ้ยอู้โอ้โอ้พี่โอ้ยเฮ้ยอันนี้โกงแล้ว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  อันนี้โกงอันนี้โกงนะอันนี้โกงนะ ไอ้ ใครยุดเหรอไอ้ใครยุดเหรอไอ้ใครยุดเหรอไอ้ใครเอ้ยไม่ใช่ ตายตายไอ้
เฮ้ยมันเข้าตัวตัวยากมากเลยว่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนก็เป็นการดวลระหว่างตัวโกงกับตัวโกงของเรื่อง เฮ้ยอะไรอ่ะ มาพี่ก็มา มา เออ ปั๊บ เฮ้ย ปั๊บ นี่นี่นี่ไง
มันใช้ skill รัวมากเลยนะเว้ย
นี่ไง นี่ไง
skill มันรัวมากดูดิใช้ได้อีกแล้วของกูยังใช้ไม่ได้เลย
นี่ ต่อยต่อยต่อยทำเกาะแตกก่อนครับทำเกาะแตกแล้วเราก็กด skill แรกพอกด skill แรกใช่ไหมแล้วเรากด skill 3อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็กด skill 2เห็นนะ กุ๊กสอนมั่วไม่ต้องไปตำหรอก <laughs> แปลงร่าง
โอ้โห แม่งโกงจริง
โอ้ยโอ้ยฟิเซอร์โกงครับไม่ใช่ฟิเซอร์ดิมันชื่อตัวอะไรเซล
คือในขณะที่กูวิ่งอยู่นะคือใช้ skill ไม่ได้น่ะแต่มึงยังใช้ได้อะลองคิดดูเอาเองแล้วกัน
โอ้ยผมเก่งพี่
ไอ้เหี้ย skill มัน
มันเกี่ยวกับฝีมือผมเองนะพี่
รีไวหรือมันยังไงวะไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้เหี้ยในขณะที่กูแบบอันนี้อยู่
ไป ปั๊บ ปิ้วใช้กากัดยิงใช้ skill สี่ ปั๊บปิ้วปิ้วปิ้วปุ้งโอ้โหไปข้างๆกด skill 2แปลงร่าง ตุ๊บ
เหี้ย ทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ย ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย
ชิว
อะไรวะเหี้ยทำอะไรไม่ได้เลย
ผมว่าคลิปเนี้ยผมจะให้ไอ้เบจิต้าเป็นตัวหลักนะผมว่าไม่ใช่ละเฮ้ยมาดาร่าเหรอ <laughs> มา เฮ้ยอะไรอะพายุเหรอพายุ
ท่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อะไรวะเบเบ้เหรอเบเบ้เหรอ
ท่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมว่าลูกข้างว่ะพี่ลูกข้างเบเบ้ได้แน่เลยอะ เอ้ยปั๊บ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  skill 2ไปปุ๊บ skill 3ปุ๊บ skill นี้ต่อ
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูหายใจเลยดูดิ
ปั๊บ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 โอ้
combo มันแบบ
combo คิดสด
มันขยับไม่ได้เลยถ้าโดนอ่ะ
combo คิดสด combo คิดสด skill ปั๊บ ปั๊บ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  จะตายแล้วกดแปลงร่าง <laughs> เลือดเต็ม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อย่า
กูถอยก่อนละกูถอยก่อนละ
ถอยไปไหนเลยเจ้า ถอยไปไหนเลยเจ้าถอยไปไหนเลยเจ้าถอยไปไหนเลยเจ้า
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าหายไปไหนวะ
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ย
พี่กูไปไหนอะ
พี่โกแกจัดเลยตัวเนี้ย มันแบบตุ้มตุ้มตุ้มไม่พักอ่ะ
skill ดักหน้า แปลกๆนะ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 พี่แปลกๆนะพี่ เฮ้ยว้า ตัวโกง โอ้โหโอ้โห
หูย
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ ยเลือดเหลือแค่นั้น
โอ้ดูดิ
เอ้ยตายแล้วเหรอ
ดูดิขยับไม่ได้เลย คือมันโกงจริงมันโกงจริง
ใช่ปะใช่ปะผมบอกเลย
แบบเร็วมากอ่ะ
จริงเอาเบเจต้าไปเก็บเลยเอาไปเก็บในโหลเลยไอเอสเอสบวกอะไรอ่ะอุ้ยลืมดีเลือดพี่โงกุลเหรอจะเอาแบบตัวหลักมาเหรอแบ็คโงกุลน่ะ ไปไปไปให้ไปให้
กูอย่างแรงเลยวะ
นี่ skill 2 skill 3ต่อปุ๊บปุ๊บ skill 4 ล็อก
ไอ้เหี้ย
ปั๊บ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  skill 2ต่อปุ๊บ skill
โอ้ย
3 เฮ้ยไม่เอาหมด combo แล้วกูใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไปอิบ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 
ปิ้ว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 
ปิ้ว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 
ว้ายเอาว่ะ กูลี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 
ลืมรีเลือดไงลืมรีเลือด
แล้วกูลีก็บอกเลย
รีเหรอรีเหรอรีเหรอพี่รีเหรอ มาเราก็ต้องมาด่านนี้ปะถ้าเราแบบว่าเล่นเราจะเล่นแบบดราก้อนบอลแล้วอ่ะใช่ปะ ปิ้วปั๊บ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 ปิ้วปิ้ว กด skill 3ไปต่อเลยพี่มา ปัก
โอ้โหขยับไม่ได้ป่ะ
ปิ้ว
โอเค กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละ
มันมีท่ามันมีท่าที่หนีได้
อันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆ ปิ้วมา เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโกงเหรอโกงเหรอโกงเหรอเฮ้ยโกงเหรอโกงเหรอ แปลงร่าง ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยมีแปลงร่างด้วยวะ
ปิ้ว
อุ้ยเหี้ยท่านี้ไม่ได้
เฮ้ย ท่านี้ละกันเอ้ยปัก
โอ้โห ไอ้เหี้ย หลบยากมากท่ามึงเนี่ยโคตรหลบยากเลยแต่ตัวนี้มันมี skill ที่หลบได้วะ
วิสุดว่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะเอออะไรอะไรอะไรโอ้ติดตามเหรอ easy เราจะใช้ skill นี้นะครับไปใกล้ๆปุ๊บแล้วเราก็จะกด skill 2 3 4 2 4 3 5ประมาณนี้นะครับเนาะ ปัก
ไอ้เหี้ยดูดิเข้าไม่ได้เลย
โอ้โห เฮ้
ใกล้ตัวไม่ได้เลย
ย <laughs> ข้ามันคือเทพเซล <laughs> พิว ปัก ต่อยต่อยธรรมดาต่อยธรรมดา จริงปุ๊บตาย
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ตัวนี้ยังไงไม่ไหว
ตั วโกงแห่งยุคผมบอกเลยเอามาแล้วตัวอะไรนะเฮ้ยไม่แยกเอาเลยเหรออ๋อ
ไม่มีประโยชน์เลยเหี้ยตัวนี้
ไอตัวนี้เคยเห็นเราจะใช้ skill นี้ปุ๊บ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 ตีปั๊บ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  skill สี่ <coughs> รู้ combo ผมรู้
โห
combo คิดสด ตีปั๊บโอเคกดอีกกดอีกได้กดอีกได้ เอ้ยกูจะตายเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ พุ่งใส่ เฮ้ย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 อะไรอะอะไรกูทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยพี่โอ้โห เฮ้ยนั่นตีธรรมดาเหรอเฮ้ยนี่เรียบร้อยตาย
โอ้ยเฮีย
โอ้โหพี่
ยากมาก
คือแบบเมื่อกี้
เข้าถึงตัวมันยากสุดๆ
มดกัดก็ตายมาเราจะมาวัดกันครั้งนี้นะครับ
แล้วดูดิเขาเล่นยาวๆเลยนะ
เล่นยาวๆเลยตอนเนี้ย
คือเขากลัวแพ้จะจัดอ่ะ
ปั๊บ ปิ๊บเฮ้ยอะไรอะ
โอ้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 
แปลกๆละ แปลกๆนะแปลกๆนะพี่
โอ้ยขยับไม่ได้เลยเออ
เอ้ ย ปิ้ว โอ้โหแปลงร่าง
โอ้
โอ้ยตายเลยโอ้อุ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ตาย แล้วเหรอครับเนี่ย โอเคเราจะมาลองเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่าพี่วินเขาจะเอาตัวอะไรมาพี่ขอโหดเลยอีกตัวนึงอะ อะไรอะโลนเหรอใครวะ
ไป reset ไปดิไป reset ไปดิ
ไม่ลีผมต่อให้
ก็ชนะดิแบบเนี้ย
โอ้ยชนะอะไรอะพี่เฮ้ย
ก็ชนะดิ
ชนะยังไงอะครับผมมีแปลงร่างอย่า <laughs> เกือบกดไม่ทันกูมาปั๊บ
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยมีสลบด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยมีสลบด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้โห
What the fuck มีสลบด้วย
ปั๊บโอ้โหเรียบร้อยพี่ตายตายตายกูตายเฮ้ยเดี๋ยวมันแรงจังไฟอะไรอะ
ทำไมมีสลบด้วยวะ
ไฟอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆนะเฮ้ยอันนี้ผมแปลงร่างนะพี่เฮ้ยใจเย็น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 
เอาไปได้
เฮ้ย ปั๊บปิ้วกูทำอะไรของกูเนี่ย เอ้ยตายกูตาย
โอ้ยกูได้ตัวโกงละ
เอ้ยเก่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอไปเลย กูไม่ให้ก็พลาดละ
คลิปหน้าลองได้นะน้องคลิปหน้าลองได้กูมาเหมือนเดิม กูมาเหมือนเดิม ลองได้ลองได้
ลอง แม่งเอ้ยขนาดผม
ทำไมกูเจอตอนสุดท้ายวะเนี่ย
แม่งไปก่อนเด้อพี่ตัวพี่โกเกินไปแล้วไปละ
ขอ ลองอีกนิดนึงนะขอลองอีกนิดนึงนะ
ลองอะไร
อีกครั้งหนึ่งว่ามันโกงจริงหรือเปล่าอยากจะรู้อ่ะเดี๋ยวพี่
นะ อ๋อโอเค
reset แป๊บนึง อย่างมันเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกันเลย
ขยับไม่ได้เลย มันเกินไปพี่มันเกินไป
ความรู้สึกไม่แตกต่างเลยกูบอกเลย
มา ลอง
มาอ่ะ
ปึ๊บเอ้าผมหลบได้นะอันนี้ผมหลบได้ผมหลบได้พี่มาพี่
เฮ้ยทำไมฟันไม่เข้าวะ
เฮ้ย มาพี่ฟันไม่โดนพี่ผมหลบได้ <laughs> ผมหลบได้ผมให้พี่แบบอันนี้เฉยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ได้เหรอ
subscribe ด้วยนะครับทุกคนมาไฟสุดท้ายไฟสุดท้าย เฮ้ย สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกัน
เฮ้ยฟันไม่เข้าจริงเฮ้ยมันตีไม่เข้าเลย อะไรวะ